รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการใส่ใจให้โลกสวยนะคะ รายการที่จะนำเสนอความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยเสื่อมโทรมลงไปมากนะคะ ดังนั้นประชาชนทุกคนก็ต้องหันมาตระหนักแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันให้มากขึ้นด้วย วันนี้รายการของเราพาคุณผู้ชมขึ้นดอยช้าง ที่ตำบลวาวีอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกกาแฟเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ในอดีตนะคะ เกษตรกรของที่นี่เขาปลูกฝิ่น ฝิ่นซึ่งเป็นพืชเสพติดให้โทษนั่นเอง แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่พระองค์ทรงห่วงใยประชาชน ก็เลยมีการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่หันมาปลูกพืชเมืองหนาว ทดแทนการปลูกฝิ่นนะคะทำให้เกษตรกรและก็ประชาชนของพื้นที่นี้ ตอนนี้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมมาชมความสมบูรณ์ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่สวยงามของที่นี่ค่ะ
ชาติมาเที่ยวเขาก็แชร์กันออกไป พัฒนาช้าช้าหรือว่าสิวิไลเห็นยังไงเขาก็แชร์ไปอย่างนั้น เราอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าคำว่าบ้านคือที่เดียวที่เราสุข
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณอเดลนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทดอยช้าง Coffee Original จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณอเดล
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ให้ทางรายการใส่ใจให้โลกสวยนะคะ ได้มาเรียกว่าเจาะลึกเลยดีกว่าบนดอยช้างนะคะ ได้มาสัมภาษณ์แล้วมาพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกิจกรรมต่างๆดอยช้างบ้างนะคะ อันดับแรกเลยถามก่อนเลยอยากให้คุณอเดลเล่าถึงที่มาประวัติของดอยช้างเราเราก่อตั้งมานานแค่ไหนแล้วยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็คือว่าก่อนที่มันเป็นกาแฟดอยช้างเนี่ยที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ
ก็จากของกาแฟดอยช้างเนี่ยก็คือจากแนวพระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับก็คือตั้งแต่ปี
ค่ะ
หนึ่งสอง นะครับ ก็คือพระองค์ท่านมีพระราชดำริในการที่จะให้พี่น้องบนภูเขาทำยังไงให้อยู่ดีมีสุข
อืม
แล้วก็ทำยังไงให้คือเขาอยู่ได้โดยที่ว่าคือไม่ต้องปลูกในเรื่องของ
อืม
พืชเศรษฐกิจที่เป็นยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
มาเริ่มปลูกที่ดอยช้างจริงๆก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับเริ่มปลูกในเริ่มต้นช่วงแรกก็คือจะมีหน่วยงานของกรมประชาสงเคราะห์ในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องที่นี่ก็คือมีอยู่สามชนเผ่าสามชนเผ่าหลักก็คือมีพี่น้องอาขา
มีใครบ้าง อาข่า
หรือว่าอีก้อนนะครับแล้วก็จะมีลีซูหรือว่าลีซอนะครับแล้วจะมีจียูนานหรือว่าจีนฮ่อเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
มันจะมีมีหลากหลายนะก็คือกลุ่มแรกนะครับให้พี่น้องที่นี่คือเริ่มต้นปลูกก็คือสี่สิบครอบครัวสี่สิบครอบครัวนั่นก็คือพี่น้องอาขาอยู่ยี่สิบแล้วก็พี่น้องลีซูกับคนจีนอีกยี่สิบ
อืม ชาวอาข่า ค่ะ
อ่าก็คืออันนั้นคือจุดเริ่มต้นนะครับ
โดยที่พระองค์ท่าน เอ่อ ได้พระราชทานเมล็ด
เป็นกล้ากาแฟเลยครับกล้ากาแฟจะผ่านมาทางหน่วยงานของประชาสงเคราะห์ครับก็คือแจกให้กับพี่น้องที่นี่เลยเริ่มต้นปลูกก็คือให้ทดทดลองคือคัดเลือกจากพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ที่อันนี้ปุ๊บก็คือหนึ่งในนั้นก็คือมีคุณพ่อนะครับสี่สิบครอบครัวนั่นก็มีคุณพ่อบางครอบครัวอาจรับกล้ากาแฟไปแล้วเนี่ยอาจจะเก็บไว้
พันธุ์ กล้ากาแฟเลย อ๋อ คือ ทดลองอ๋อค่ะ อืมอือฮึ ค่ะ
ด้วยความที่คือเขายังยังไม่พร้อมที่จะปลูกอย่างเงี้ยครับ
ยังไม่อืม
ส่วนของคุณพ่อก็เริ่มเริ่มปลูกครับ
พร้อมเลยปลูกเลย
พร้อมเลยฮะ คนที่เป็นโลโก้ของกาแฟดอยช้างนั่นคือคุณพ่อ
อ๋ออ๋อ อย่างที่ใส่นี่อืม
อ่าต้นทยีเนี่ยเนี่ยครับก็คือของคุณพ่อนะครับ
อ๋อ ก็คือเป็น อ่า เป็นชาวอาข่า
ชาวอาขาครับชาวอาขา
ค่ะอ๋อ แล้วพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี้ย อยากให้เล่าถึงตรงนี้ว่ามีความแตกต่างกันยังไง คือเมื่อก่อนเนี้ยมันเราเจอปัญหาอะไรบ้างในเรื่องนี้
ก็ผมจะเล่าถึงว่าคือในสมัยโน้นนะครับก็พื้นที่บนดอยช้างเนี่ยจะมีในการที่จะปลูกฝิ่นแล้วก็พืชเช่นประเภทใช้มะเขือเทศปลูกข้าวโพดปลูกกะหล่ำอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเงี้ยตอพวกนี้ก็เหมือนกันสมัยแต่ก่อนนะต้นไม้พวกนี้นี่ก็คือพวกเราเนี่ยเอาเราต้องยอมรับว่าคือสมัยโน้นก็คือต้องตัดต้นไม้
อ๋อ ค่ะ ๆ ๆ อือฮึ ค่ะ ตัดไม้ อืม
ตัดต้นไม้ปุ๊บเนี่ยสิ่งแวดล้อมที่นี่มันก็ไม่ค่อยดี
ก็เริ่มร่อยหรอ
แล้วก็ คือมีการเผาป่าจัดเมื่ออดีตนะครับเรามาดูว่าคือจากที่เราถ้าเราอันนี้พบในภาพต่างๆที่มีอยู่เนี่ยคือต้นไม้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยพอหลังจากที่ปลูกกาแฟปุ๊บเนี่ยจะพระองค์ท่านคือประทาน
อืม อือฮึ
สายพันธุ์กาแฟให้กับพี่น้องปุ๊บมันก็สิ่งแวดล้อมทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป
อือฮึ
ทุกอย่างมันก็คือกาแฟหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าคือเอ๊ะกระปลูกกาแฟมันต้องตัดต้นไม้
อืม
ไม่ใช่นะครับ
อือฮึ
กาแฟอาราบิก้าเนี่ยการปลูกกาแฟอาราบิก้านั่นคือการปลูกป่า
ค่ะ
อายุของกาแฟเนี่ยมันก็อยู่ได้เป็นร้อยๆปี
เออ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมกันบ้าง
ครับ
ว่าดอยช้างเรามีวิธีการบริหารจัดการหรือมีนโยบายในด้านสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเราเราแคร์ในสิ่งแวดล้อมนะอย่างที่บอกก็คือสังคมนี้มันต้องอยู่ร่วมกันแค่เราแค่ไปมองแค่ว่าคือว่ามีผลผลิตมีกาแฟกาแฟอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้เพราะฉะนั้นเราเราแคร์ในเรื่องของทำยังไงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่น้องที่นี่คือปลูกในใจของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยเกษตรกรที่เป็น member ของกาแฟดอยช้างเนี่ยมีอยู่ประมาณพันกว่าครอบครัวเนี่ย
อืม
ทุกครอบครัวเนี่ยทำยังไงให้มีความปลูกในใจให้ได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญอย่างปีนี้เราก็ขอกล้ากาแฟจากป่าไม้นะครับ
อืม อืม
ต้นไม้เยอะมากแต่ละปีเราก็จะมีค่อนข้างจะประมาณ สองถึงสาม แสนต้นนะ
อืม
กาแฟที่เป็นของดอยช้างที่ทำไมได้ถึงคุณภาพถึงขนาดนี้เนี่ย
อืม
เขารู้เลยว่าคือเพราะสิ่งแวดล้อม
อืม
ถ้าปลูกพืชเชิงเดี่ยวปุ๊บนะโดยอายุของกาแฟมันก็จะได้แค่ไม่เกินแค่ไป
อืม
เจ็ดแปด ปี
ค่ะ
มันก็จะตาย
อืม
แล้วถ้ามีต้นไม้อื่นๆเข้ามาคุมด้วยกับปุ๊บเนี่ยอายุของมันอย่างที่บอก
มา ค่ะ ก็ยืดอีก
ยืดไปในระยะเวลาช่วงรู้ช่วงหลาน
อืม
มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นมรดกของ
อื
ให้แก่เกษตรกร
ม อือฮึ พูดง่ายๆเราใส่ใจตั้งแต่วิกระบวนการปลูกนะคะการดูแลในในสวน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงโรงงาน
ใช่ครับ
ในด้านโรงงานเรามีอะไรบ้างที่เราทำเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ
นี่ก็คือในส่วนของโรงงานเนี่ยเราก็มีคือทำยังไงก็ได้ระบบเอ่อเรื่องน้ำเนี่ยกลับมาใช้
ส่วนหนึ่ง อืม
อย่างเครื่องที่เราใช้อยู่ก็คือจะเป็นเครื่องของมาจากโคลอมเบีย
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกัน
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูนะ
อืม วันนี้เราได้มาเจาะถึงบนดอยช้างทั้งได้เห็นกระบวนการทุกอย่าง
ครับ
แล้วถามในส่วนของแฟรนไชส์ต่างๆ ที่เราส่งไปตามพื้นที่ต่างๆ เรามีวิธีการใส่ใจสิ่งแวดล้อมในด้านไหนบ้างคะ
แก้วที่เราใช้สามารถที่จะอันนี้คือย่อยสลายได้
ย่อยสลายได้อืม
เพราะฉะนั้นคือเราแคร์ในสังคม
อืม
ทุกๆที่ถ้าเป็นของแฟรนไชส์ทั้งหมดเราจะให้อันนี้ครับก็ใช้แก้วที่สามารถที่จะย่อยสลายได้เลย
อืมแต่แก้วที่อืม อืม
ครับ
งั้นเดี๋ยวต้องให้คุณอเดลพาไปดูทุกอย่างที่เราพูดคุยกันแล้วเนี่ย วันนี้อยากเห็นภาพมากเลย
อยากให้ไปดูฮะอยากจะให้ไปดูว่าเราทำอะไรบ้าง
โอเค ค่ะ อยากรู้ว่าคุณภาพดอยช้างที่ว่าดีเยี่ยมที่สุดเนี่ยมันเป็นยังไงต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างใช่ต้องได้เห็นด้วย
แค่พูดอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องไปจับ ต้องไปสัมผัส
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวได้ไปดู
ต้องให้ทำงานด้วย
ได้ค่ะ
และให้ไปเดินสวนด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปเชิญนะครับเชิญทางนี้ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปค่ะ
เลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่
ในสวนเนี่ยมันต้องมีต้นไม้
อืม
ามอง
มันต้องมีต้นไม้มีทั้งอย่างอันเนี้ยฟักทอง
ค่ะ
ยังมี
อืม
สาลี่มีลูกไหน
อืม
แล้วก็มีแมคคาเดเมียอย่างเงี้ยมันจะปลูกรวมๆกันนะครับ
อืม อือฮึ
เพราะกาแฟเนี่ยต้องการร่มเงา
อ๋อ คือมันจะต้องใหญ่แค่ไหนคะเมล็ดมันถึงจะเรียกว่าสุกเต็มที่
มันจะออกมาเป็นสีแดง
อ๋อดูมันที่สี
เอ่อพอเมื่อไหร่ก็แล้วแต่สีแดงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บได้แล้ว
อืม
แต่ที่นี่เนี่ยระดับความสูงขนาดนี้เนี่ยมันจะสุกช้า
วิธีการเก็บเนี่ยอย่างที่ทราบว่าเราใช้แรงงานคนเลยเราไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไร
ก็เก็บเฉพาะเมล็ดที่สุกวิธีบีบก็คือแบบหมุน
อืม
ใช่ไหมแล้วมันจะที่จะอันนี้ด้วย
ด้วยความระมัดระวัง
ต้องพิถีพิถันไม่อย่างนั้นปุ๊บนี่นะครับส่วนอื่นมันจะร่วงเลย
พี่ถ่ายพี่ถ่ายเออ อ่าอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราเก็บเนี่ยเราคัดที่เป็นของเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเป็นกาแฟดอยช้างนี่เราแค่ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง
อืม
ที่เป็นเอ่อเอ่อใช้ตราดอยช้างนะครับอันนี้คือกาแฟพรีเมียมของเราเนี่ย
อืม จะสังเกตว่าดินนิ่มๆมากเลยค่ะดินอย่างนี้ใช่เป็นเป็นเพราะเราใส่ปุ๋ย
เนี่ยครับ เปลือกเชอรี่ด้วยแล้วก็มีใบไม้อย่างเงี้ยครับใบไม้ใบหญ้าทุกอย่าง
เปลือกเชอรี่ อืมพวกนี้ก็คือก็คือปุ๋ยเลยปุ๋ยชนิดชั้นดีเลย
เนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะมีอันนี้เลย มีแต่อันนี้หมดเลย
อ๋อปกคลุมเออใช่
อันนี้ อันนี้คือเหมือนกับคุมไว้อันนี้ในดินอันนี้หมดเลยชุ่มชื้นความชุ่มชื้นตลอด
อืม อืมใช่ อยากเห็นต้นอื่นๆอีกมีมีอะไรอีกที่แบบอยาก
มี ต้นโบ๊ยต้นอะไรพวกมันจะมีในส่วนของอันนี้ครับโบ๊ยก็มันจะมีแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมีโบ๊ยบ้างในสวน
ค่ะ
บางคนอาจจะมีในสวนมีแมคคาเดเมียบ้าง
ค่ะ
มันจะมีหลากหลายอะครับแต่
อืม
คือมันจะปลูกรวมกัน
จะบอกพืชแต่ละอย่างนี่คือให้
ใช่ครับมันเป็นระบบนิเวศ
เป็นพืชที่สร้างรายได้ที่แบบ
ระบบระบบนิเวศแล้วก็ระบบที่ทำให้เกิดที่การอยู่ร่วมกันนะ
อื
เมื่อคนนะเนาะ
ม จากตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูตรงโรงงานใช่ไหมคะที่บอกว่า
อ่าหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปดูลงในส่วนของหลังจากเก็บสมมติว่าคือเราจะไปในส่วนขบวนการเก็บก็เราจะไปดูในส่วนของกระเทาะเปลือก
จากกระบวนการเก็บแล้ว ค่ะ อืม
เชอรี่ว่าการกระเทาะเปลือกยังไงบ้างแล้วเอาน้ำที่ไปทิ้งที่ไหน
อ่าใช่ตรงนี้ที่อยากจะรู้ใช่
ใช่ไหมระบบน้ำเนี่ยเราก็กลับมาใช้ในสวนเหมือนกัน
โอเค
คือระบบรีไซเคิลทั้งหมดเลยครับ
อืม
แล้วก็เครื่องของเราก็คือเครื่องที่ช่วยสิ่งสิ่งแวดล้อมอะครับ
หมายความว่าตัวเครื่องเลยใช่ไหมคะอืม
ตัวเครื่องอะครับ เครื่องนี้คือแค่แค่จะอันนี้ใช้น้ำน้อยมากครับครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูครับ
ค่ะได้ค่ะโอเคเดี๋ยวไปที่โรงงาน
ครับ
อย่า
ครับ
กันดีกว่า
ทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
ตัวนี้มันเป็นส่วนที่เราต้องมา
อืม
เกษตรกรนะครับเขาจะเอามาขายหลังจากที่อันนี้เสร็จปุ๊บนะเราก็มาอยู่ในส่วนของนี้คือช่างเสร็จเขาจะมาดูแล้ว
ค่ะ โห
ว่ากาแฟของในกอสมาชิก A B C D อะไรก็เลยเขาจะมาดูเลยตั้งไว้เรียงไว้ปุ๊บตามที่บอกไว้ไหม
ค่ะ อือหือ
ตามที่ประกาศไว้ผ่านเอาลงไป
เฉพาะที่ที่ผ่านแต่ที่ไม่ผ่านก็กลับ
ใช่ครับ เออก็กลับไปไอ้นี่กลับไปส่งกลับไปให้เกษตรกร
เอากลับไป อืม อื
ส่วนที่นี่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็น่าเดี๋ยวก่อนนะ
เช็คแค่มือยังไม่พอ
จ้านเช็คด้วยหมายว่าต้องค่อยๆคัดด้วยมือก่อน
ต้องคัดด้วย ดูดูด้วยด้วยนะแล้วยังไม่พอนะครับ เราจะมีตัวนี้นะครับ มันมีบ่อเชอรี่เนี่ยเขาเรียกบ่อเชอรี่เนี่ยมันก็จะมีกาแฟ
ค่ะ
เราจะเติมน้ำไว้ก่อน มันจะมีกาแฟที่ไม่ดีหรือกาแฟที่ไม่มีคุณภาพปุ๊บมันก็จะลอยขึ้น
อ๋อ ในนี้จะมีเป็นน้ำหมดเลยใช่ไหมคะในนี้คือน้ำหมดเลย
ใช่ครับน้ำหมดเลยครับน้ำหมดเลย ครับ
อ๋อ ถ้าไม่ดีมันจะลอยขึ้นเลย
ไม่ดีมันจะลอยขึ้นไม่เอาเมล็ดที่จมเท่านั้นที่จะเอามากระเทาะเปลือกตัวนี้จะมีเครื่องที่ดูดเครื่องที่ดูดมันจะมีส่งเข้าไปปุ๊บมันจะดูดขึ้นมาจากตัวนั้นในท่อ
ค่ะ ก็คือจะดูดเมล็ดกาแฟขึ้นไป
ใช่ครับมันกาแฟเชอรี่นะครับ
อืม อ๋อ พอผ่านกระบวนการจากตรงนี้แล้วคัดแยกยังไงต่อคะ
หลังจากที่นี้ปุ๊บเมื่อกี้ที่ผ่านการได้นี่คือกาแฟที่จมนะฮะเชอรี่เนี่ยจมปุ๊บเนี่ยเอากาแฟเชอรี่เนี่ยเอามากระเทาะเปลือกตัวนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เครื่องตัวนี้ของเราเนี่ยเครื่องมาจากอ่าอันนี้เลยครับโคลัมเบียเครื่องเครื่องนี้สายสามารถที่จะดูแลในส่วนของสิ่งแวดล้อมเลย
อ๋อ
คือใช้น้ำน้อยมากครับน้อยมากแค่ประมาณไม่ถึง
เหรอคะอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ
อือฮึ ค่ะ
ทุกอย่างสามารถรีไซเคิลได้หมดเลยก็คือน้ำทุกอย่างมันกลับมาใช้ได้อย่างข้างบนเนี่ยทำไมเราต้องตั้งไว้สูงนะครับ
อ๋อ อือฮึเพราะ
น้ำ ก็คือดูดขึ้นไปปุ๊บมันก็กลับไปอยู่ใช้ในในส่วนของนี้มันก็ดูดขึ้นมาใหม่วนหมุนเวียนกันใช้อยู่
อืม ไปที่ไหนต่อคะ จากที่น้ำที่เราใช้
น้ำที่ลงไปนี่ครับมันมีเมื่อกี้เห็นไหมครับที่
ค่ะค่ะ
ที่เขียวๆตรงนั้นนะครับน้ำจากตรงนั้นเรากรองหนึ่ง
ค่ะค่ะ
สอง สาม สี่เนี่ยกรองเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนกากที่มี
ค่ะ
เราก็กลับไปเป็นปุ๋ย
อ๋อ
น้ำที่เรากรองเสร็จปุ๊บเราก็ดึงกลับมาใช้ที่ตัวนี้ก็คือส่งขึ้นไปข้างบน
อืม อืม เราจะมีบ่อพักน้ำ
บ่อบ่อพักน้ำฮะเราก็ส่งกลับมาใช้
อืม อ๋อ
แล้วน้ำเนี่ยจริงๆกับควรจะต้องใช้เพราะมันมีจุลินทรีย์บางอย่าง
อ่าอ่า
บางตัวอยู่ในตัวน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จุลินทรีย์ที่มีธรรมชาติอยู่ในตัวของมันเนี่ยเรากลับมาใช้มันหมักคือมันจะทำให้เกิดการหมักของกาแฟ
อืม อืม มันก็ดีขึ้นอีก
มันจะดีขึ้นนะครับ
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราเราค้นเจอมา
อ๋อ
ส่วนน้ำที่จะทิ้งก็มันมีไม่ถึงประมาณไม่ถึง
แล้ว อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนั้นน้ำที่จะทิ้งก็คือเราเอาส่วนนั้นไปลงไปในสวนกาแฟต่อ
อืม
เราก็จะมีบ่ออีก
อืม
ก็คือทุกส่วนของน้ำเนี่ยเรากลับมาใช้ได้หมดเลย
อื ม
คือที่นี่มันมีน้ำน้อยครับ
ค่ะ
ทำยังไงให้ประหยัดน้ำ
อืม
ทำยังไงให้คือสามารถที่จะดูแลในสิ่งแวดล้อมให้ได้
อืม
เพราะเราเป็นต้นแบบ
อ่า
ทำให้ทุกคนต้องรู้ว่าคือการดูแลอย่างที่บอกคือไม่ใช่แค่ว่าคือการที่เราได้ จี ไอ หรือได้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ดูแค่องค์ประกอบของกาแฟที่มีคุณภาพอย่างเดียวเราต้องแคร์ในสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม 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 อืม
เราจะมีตรงนั้นนะครับก็มีน้ำมีอันนี้ปุ๊บฝั่งโน้นเนี่ยเราจะมีกองไว้เลยเปลือกเปลือกเชอรี่เนี่ยกองไว้ปุ๊บเนี่ยพอแต่ละวันนี่เราก็ต้องเก็บแล้วก็เอาไปหมักไว้ในนี้
ค่ะ ค่ะ ต้องหมักอีกงั้นต้องผ่านกระบวนการหมักอีก
หมักอีกครับ มันมีสาย อี เอ็ม มีอะไรมีทั้งลงด้วย
อืม
ขี้วัว
อ๋อ
เนี่ยผสมกันนะพอ
ก็เป็นอินทรีย์
อินทรีย์
อือฮึ
เอาส่วนนั้นเนี่ยก็กลับไปใส่ในสวนกาแฟเลย
ไปให้
อยู่ที่บ้านเราทิ้งขยะในถัง แต่แปลกดีนะเวลาที่เราออกไปไหน ทำไมทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งกันตามสบายลงถนน ลงแม่น้ำลำคลอง
นี่ก็คือโรงเก็บ กาแฟหลังจากที่เราตากแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ผ่าน
ครับ
คิว ซี ในการที่ วัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว
ก็ที่อย่างเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็คือกระบวนการ process
ค่ะ
การในการที่จะกระเทาะเปลือกกะลาอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วล่ะคือเอามาเก็บได้เลยอันนี้คือสามารถที่จะตัวนี้
อืม
กาแฟดอยช้างนะครับเก็บในรูปของกะลาอันนี้อย่างน้อยต้องแปดเดือน
อือหือโอ้ อืม แปดเดือนกว่าที่จะเอาออกจำหน่ายได้
แปดเดือนที่จะเอามากระเทาะเขาจะเรียกว่าคือหลังจากขั้นตอนนี้ต่อไปนี่คือกระเทาะเปลือกของกะลา
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
เอาไปที่จะเพื่อจะเอาไปคั่ว
ไปคั่วอืมอืม
แล้วเอาไปจำหน่ายได้เลย ครับผม
โลกวันนี้ใครก็ใช้โซเชียล ต่างชาติมาเที่ยวเขาก็แชร์กันออกไป พัฒนาช้าช้าหรือว่าสิวิไลเห็นยังไงเขา
ตัวนี้ก็คือลงสีเอ่อเชอเอ่อกะลานะครับก็คือ
กะลาที่หลังจากที่เมื่อกี้ที่เราไปดู
คือบ่มเสร็จเรียบร้อยเสร็จ
บ่มเสร็จแล้วค่ะ
แปดเดือนแล้วนะครับเราก็เอากาแฟนั้นเนี่ยเอามาสีตัวนี้เลย
ค่ะ อ๋อ อันนี้เราสีเหมือนเหมือนสีข้าวไหมคะ
สีเหมือนกันเลยครับเหมือนกันแต่ว่าเป็นกาแฟ
อารมณ์อ๋อ อ๋อ
แต่ว่ามันจะอันนี้นิดนึง
พอขึ้นมาแล้วปุ๊บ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 ก็จะต้องมาคัดเกรดอีก
ก็คือขึ้นมาแล้วก็ลงมาก็มันก็ทีนี้จะมี ขนาดของไซส์สิ้นนะครับมีตะแกรงมีอะไรพวกมันจะเขย่า
อืม ค่ะ อืม
เขย่าปุ๊บมันก็จะแยกออกมาเป็น กาแฟก็จะออกมาทางนี้
อ๋อ
จะออกมาทางนี้ก็คือมีเกรด
อ๋อ
A B C D B B อะไรก็ว่ากันไปตามที่นี่ครับ
อื ม
ก็คือคัดแยกเกรด
เลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะนะ ช่วยรักษาหน้าตา
เมื่อกี้เราสีกาแฟ
ค่ะ
จากกะลามันเป็นสารนะเอาสารเนี่ยมาคัดอีกทีหนึ่งที่เราต้องการนะครับอ่าเช่นมีแค่อันนี้กลับมาในส่วนของแค่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านอันนี้ต่อนะครับ
ค่ะที่ว่าโอเคแล้วเราห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราได้อืมมาใส่ตรงนี้
ใช่ครับ แล้วเอามาคัดตัวนี้ก็คือตัวนี้เหมือนกับเอ็กซเรย์ตัวเมล็ดกาแฟ
อืม ก็คือเห็นเหมือนจากภายในละเมื่อกี้เห็นแค่ภายนอก
ใช่ครับ มันมีเมล็ดที่เป็นสีเช่นกรณีของสีอาจจะด่านไปมันมีแมงเจาะมีอะไรที่ตำหนิมีอะไรปุ๊บเนี่ย
อ๋อ แต่ละเม็ดเนี่ยนะคะ
ต้องอ่านแอร์นี่เลยอ่านเป็นเม็ดเม็ดอันนี้เลยมันต้องผ่านนะ
โอ้โห
มันมีกล้องอ่ะกล้องที่สามอันนี้มีอยู่
อ
อ๋อสี่ตัวมันจะอ่านเลยว่ายิงปุ๊บไอ้ตัวนี้ผ่านไม่ผ่านไอ้ที่ไม่ได้คุณภาพมันก็จะลงไปฝั่งโน้น
ืม ฝั่งนู้น
ไอ้ที่ได้คุณภาพ
มาฝั่งนี้โอ้โห
มาฝั่งนี้ เนี่ยครับเรามาดูครับการคัดกาแฟของอันเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้
โหใช
ผ่านเครื่องแล้วนะครับ
่
อันนี้แสดงว่ายังมีตัวนี้เหลืออยู่ สมมตินะฮะอันนี้อันนี้ก็เหลืออยู่ มันก็จะออกมีสี
อ๋อก็ยังจะมี
บางทีอาจจะด้วยวิธีผ่านเครื่องตัวนั้นเพราะยังไม่พอเนี่ยดูดู
อ่ะเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยตัวเงี้ยใช่ไหมคะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเอาออก
ครับ ใช่ครับอันนี้เอาออกอันนี้คือ
อย่างนี้คือ
เวลานำไปคั่วนะครับ อันนี้จะไหม้ก่อน
ค่ะ
หรือจะเบิร์น
อ๋อ ตัวนี้แหละที่ทำให้เสียรสชาติประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นเรา เสียรสชาติเลย
ใช้โซเชียล ต่างชาติมาเที่ยวเขาก็แชร์กันออกไป พัฒนาช้าช้าหรือว่าสิวิไลเห็นยังไงเขาก็แชร์ไปอย่างนั้น เราอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าคำว่าบ้านคือที่เดียวที่เราสุขหัวนอน ทั้งที่จริงทุกที่เราก็เป็นเจ้าของ อยากจะชวนทุกคนมาตั้งใจ อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะบ้าน
ตอนนี้ก็มาอยู่ในกระบวนการหลังจากที่เตรียมคั่วเมื่อกี้เราคัด
ค่ะ คัด
ไอ้กาแฟเรียบร้อยแล้วครับ
คัด ค่ะพอหลังจากตรงนี้เสร็จแล้วจะได้ทานหรือยังคะใกล้ยังใกล้จะบรรจุ
ยังครับยังยังยัง
ยังไม่ได้บรรจุภัณฑ์เหรอคะยังอีก
ยัง ขั้นตอนในการนี้ก็คือต้องไปแพ็ค
ทีนี้ละ
ครับ
โอเคนี่จะเริ่มแพ็คในถุงหรือยังคะ
ยังครับต้อง
ยังอีกเหรอคะ
ต้องมีคัดอีก
อ๋อ
ต้องมีคัดอีกต้อง
คัดมืออีกเหรอคะเนี่ย
ต้องมีคัดมืออีกทุกเมล็ดต้องผ่านเนี่ย
อืม
อันนี้คือกระบวนการในการคัด
อืมที่คัดออกนี่คือมันยังไงคะมันสีเหรอคะ
หนึ่งเมล็ดที่แตก
แตกอ๋อแตกนี่ไง
ใช่ไหมฮะเมล็ดที่แตกปุ๊บเราก็คัดออกเลย
อืม
สองก็คือเมล็ดที่สี
สี ใช่เห็นแล้วว่าสีต่างกัน
ใช่ครับสีไม่สีอาจจะไม่ได้
สีไม่สม่ำเสมอกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็ต้องคัดออก
อืม
นี่หลังจากคัดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ต้องมาอยู่ในส่วนของการซีลแล้ว
ใช่ทีนี้ละ อ๋อนี่แหละนี่แหละคือขั้นตอนสุดท้ายละนี่ของจริงละ
ครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วเสร็จแล้วเราก็บรรจุ
อืม อืม
กล่องแล้วก็ส่งไป
ส่งไปละโอเค
จะเข้าใจผิด
ครับ
คิดว่าคำว่าบ้านคือที่เดียวที่รู้สึกหัวนอน ทั้งที่จริงทุกที่เราก็เป็นเจ้าของ อยากจะชวนทุกคนมาตั้งใจ อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะบ้าน
ในส่วนของ Academy ตรงนี้นี่คือทำอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนของ Academy ตัวนี้เนี่ยเราจะให้พี่น้องเกษตรกรจากที่อื่นหรือหลายๆที่แล้วก็คนที่อยากเรียนรู้เรื่องของกาแฟเนี่ย
อือฮึอือฮึ ค่ะ
เราก็สอนตั้งแต่ปลูก
อือฮึ
หรือคัดสายพันธุ์กาแฟตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำทั้งหมดเลย
จะเรียกว่าเป็นที่เป็นที่อบรม
เป็นที่อบรมครับ
ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือคนที่เข้ามาซื้อแฟรนไชส์ของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะต้องผ่านตรงนี้
ต้องผ่านตัวนี้ฮะ
แม้เกษตรกรในพื้นที่
เราก็ต้องผ่านตัวนี้
แล้วนอกพื้นที่ก็ต้องพามาเรียนรู้ที่นี่
ครับ ใช่ครับ
โอเคข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเราจะพาไปดูฮะว่าทำอะไรบ้าง
โอเค อืม
คำว่าบ้านคือที่เดียวที่เราสุขหัวนอน ทั้งที่จริงทุกที่เราก็เป็นเจ้าของ อยากจะชวนทุกคนมาตั้งใจ อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย
ตอนนี้นี่ก็จะได้ชิมกาแฟแล้ว
อ่า
หลังจากที่ไปดูกระบวนการทุกอย่าง ตั้งแต่ในสวนในในการเก็บเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมคะ จะได้ชิมแล้วล่ะ
ลองชิมดูว่า
เป็นไงบ้าง
บอกว่าคือกาแฟหนึ่งแก้วที่กว่าจะได้กินนะครับเป็นยังไงบ้าง
อืมอืม
คือพูดง่ายๆคือเราจะกินปุ๊บในกาแฟเนี่ยฮะเราจะดื่มตัวนี้ป๊อปนะครับ
อืม
เรารู้เลยว่าหลังจากที่ดื่มป๊อปเนี่ย มันจะมีความฉ่ำ
แล้วสุดท้ายเนี่ยมาถึงช่วงนี้แล้วอยากถามคุณอเดลว่าอนาคต ดอยช้างเรามีนโยบายอะไรที่ จะทำเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกบ้าง
จริงๆแล้วเราแคร์ในสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างที่บอกทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ใช่แค่คือเรามีกาแฟที่ดีอย่างเดียวเราไม่ใช่มีแค่การที่คือมีรายได้เข้ามาให้เกษตรกรอย่างเดียวอย่าลืมว่าคือวันนี้เราอยู่พรุ่งนี้เราจะ
อ่า
ส่งต่อยังไงให้กับลูกหลานนะครับ
อืม
คุณต้องอยู่ฮะเราอยู่ในต้นน้ำเราอยู่ในที่หัวน้ำเราอยู่ในป่าต้นน้ำนะเราต้องรู้จักว่าการอยู่ร่วม
อืม อืม
ยังไงกับสังคมนี้ต้องต้องแคร์ครับต่อไปในอนาคตต่อไปอะ
อืมอืม ต้องแคร์
ปลูกต้นไม้ในใจครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม ค่ะโอเคทั้งหมดนี้ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอเดลมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดี
ครับ ครับผม ยินดีครับโอกาสหน้าเชิญนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ดื่มกาแฟต่อ
เชิญครับโจ๊กแก้วนะครับ
ค่ะโอเค
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกว่าจะได้เป็นเมล็ดพันธุ์กาแฟที่ดีที่สุดนะคะกว่าจะได้เป็นกาแฟดอยช้างที่มีเอกลักษณ์และกว่าที่เราจะได้ดื่มด่ำกับกาแฟรสเลิศแบบนี้ต้องผ่านกระบวนการต่างๆมากมายเลยทีเดียวค่ะจะเห็นได้ว่าเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะคะเขาก็ไม่ลืมที่จะใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยดังที่คุณอเดลได้พูดไว้ว่าเราต้องปลูกป่าในใจเราก่อนนั่นเองค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง